Hoy sí podemos comer bien.
พริกเผ็ดที่จริงใจ
Mm.
สวัสดีค่ะทุกคน คิวตก เซ็งเลยอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยว เขาจะมีอีกรอบหนึ่ง รอบนี้ลื่นลื่นเล่นๆ แอบกลัวเหมือนกันตอนแรกกลัวแบบ ถ้าลื่นล้มไปไม่เป็นไรก็โอเค แอบกลัวแบบถ้าหัวไปฟาดอะไรอะไรอย่างเงี้ย วันนี้ทุกคนนางงามทุกคนต้อง คือทุกคนแม่งโคตรเก่งอ่ะบอกให้ วันนี้ทุกคนแม่งโคตรเก่งเลยที่ออกไปเดินอ่ะ ใครจะว่าอะไรไม่รู้นะแต่แบบว่าทุกคนแม่งโคตรเก่งเลยอ่ะ ออกไปตรงนั้นได้คือแบบ แม่งใจสุดยอดละ โคตรเก่งเลย จริงๆ เบบ ไม่ใช่แค่อุ้มที่เก่งอย่างเดียวนะเพื่อนทุกคนเก่งหมดที่ออกไปเราเดินอยู่ตรงนั้นต่อให้เขาจะล้มหรือเขาไม่ล้มอะไรก็ตาม โคตรสปิริต So proud of you, thank you. ทำยังไงบ้างแบบเสียวๆข้อเท้าเฉยๆค่ะ Thank you. เดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวให้ดูใหม่ รอบหน้าถ้ายังเดินถ้าเดินไม่ดีให้มาตบหน้าเลย
You can stay here. Mm. Qué hambre tenía.
ทุกคนโคตรเก่งเลยอันนี้วันนี้โคตรภูมิใจ
Ay, qué lindo comer sin cámaras. Nice to eat without cameras.
Mm. I think this is the first time.
That we're always leaving with the cameras. Like,
อือฮึ
Yeah.
I think that
here's perfect.
they change the camera, right?
Mm.
I think that.
They did, right?
Mm-hmm.
Mm-hmm.
But that's okay. We have another chance. We have the second chance.
A ver,
Say hi to Philippines.
era obvio que se iban
Mabuhay Philippines.
a resbalar las chicas. ¿Por qué hicieron igual la transmisión?
I want to know how many girls fell. I know two.
No,
Pero ¿cuántas eran? Mm-hmm.
yo pasé primero y lo estaba mirando completo.
14เจอแน่
From your group who fell?
I have no idea.
เจอแน่
I mean, luckily there's no injury.
วันนี้ใส่รองเท้าลูกคุณ หนูลื่น
Era obvio que iba a pasar.
เลยเลิศปะล่ะลูกคุณหนูทำถึงอะลื่นแป๊ดเลย
This is interesting.
What is it?
I know you want to try it?
รองเท้าลูกคุณหนูแบบ
No?
แผดเลยอะ
Mm-hmm.
เราลงด้วยกัน โอ้ความรู้สึกหลังจากสะดุดเหรอ ไม่รู้สึกอะไร เพราะว่าเรามันลืมได้แต่สถานการณ์แบบ เนี้ย
Do you know what we're gonna do after this?
แต่ว่า
Let me see.
I'm so hungry. I'm gonna get like three plates.
Right? Oh, we had a photo shoot at the hotel. So you know, like the pictures that they take at every hotel we go to?
ไม่เครียดไม่เครียดอะไร เลย
Run through semi. It says lunch,
เดี๋ยวกินข้าวเสร็จจะไป
12:30, and it's 2:15.
หาถ่ายรูปทำคอนเทนต์เก๋ๆต่อ
So for sure that moves. Photo shoot from hotel was from 1 to 5, and then we have dinner, and then we have the fitting for fashion show.
Oh, we have photo shoot after that, after lunch.
Yeah,
Really? So my hair?
but I don't know because
Oh my god.
but it's the ones that they do at the hotel with all the girls, I think. Or no? Oh, it's the bikini photo shoot. No,
No.
they did it before.
Ya lo hicimos.
It's swimsuit we have to change already, right? But I don't know. After that we take for what?
I don't know photo shoot of when.
Hotel, no? Hotel, right?
<laughs> I don't know.
Yeah, it says photo shoot from hotel.
From hotel?
Mm.
Oh, that's okay. We can go back to hotel.
Yeah.
How are you? I'm fine. I'm good. How about you? 14เอาใหม่ เอาใหม่อยู่ละ ทุกคนจะบอกว่าไอ้พื้นสีฟ้า
Is this yours?
ยืนเฉยๆก็ลื่น ยืนเฉยๆก็แบบ
I was like,
นึกว่าเล่นแบบสเก็ต
No sharing, friends.
น้ำแข็งอยู่ แต่ถามว่าเคยเล่นสเก็ตน้ำแข็งไหม
No sharing. No sharing. <laughs> You're like,
I'm long day.
แบบ เกือบลื่นแต่ยืนทันนะน้อง
what is this? Zucchini.
วันนี้สีออกใหม่ วันนี้สลัวไหล ไม่ล้มคือเก่งแล้วนะนี่รู้สึก ให้กำลังใจนางงามทุกประเทศเลยนะคะเพราะว่าทุกคนเก่งมาก โคตรเก่ง ภูมิใจไทยแลนด์ กับเพื่อนบางคนที่ไม่ล้มเลยอะไรอย่างเงี้ยก็คือโคตรเก่งอีกอะ เก่งเนาะ เพื่อนสาวอินเดียละ เกือบหลับแต่กลับมาได้ เออควงสะโพกต้องมาแล้วอยากทำมาก อ่ะ
It's not mine.
แต่กลัว ล้มอ่ะนึกออกไหมแล้วประเด็นคือ
It's a top 10.
airtime มาโดนตัดไปเยอะเลย
Them.
Who did top 10?
นะคะ สถานอเมริกันใช่
Sí, sí, sí.
แล้วจะบอกไปดื้อมันได้แหละลงไปเล่นน้ำมา คนเดียว โคตรดื้อ
Hotel Pineapple Makeup Germany, Ghana, Indonesia, Netherlands, USA.
Oh, really?
Thank you for your gift.
What happened? Where do you went?
อย่ารูปเยอะใช่มันได้คือรู้นะ มันตื่นเต้นอะไม่ได้ตื่นเต้นดิ คือตอนนั้นอะในหัวเรา concentrate อะไรหลายๆอย่างมากอะแบบ คิดหลายอย่างแล้วก็แบบเอ้าไอ้ห่าตรงนี้ที่กูจะเดินตรงนั้นแบบนั้นแล้วยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ยมันเลย ออกเป็นแบบนั้น ไม่เป็นไร
I mean, it was hard.
วันนี้ก็ไม่ได้เก็บคะแนนซะหน่อย
I think a lot of the girls
วันนี้เขาไม่ได้ เก็บคะแนนนะ
could not perform the way they wanted
ใครที่ทำออกไปได้ดีเราดีใจด้วย
you know?
แต่สำหรับใครที่หลายๆคนที่โอเคอาจจะแบบลื่นอาจจะแบบพลาดอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่าเขาไม่ได้ผิดเลย ไม่มีใครควรโดนติติงเรื่องวันนี้ สักคนเดียว นะคะบอกก่อน ที่ทุกคนออกไปทำนั่นก็คือโคตรเก่งแล้ว เขาก้าว พ้นหลังคาแล้วไปโดนฝนนั่นคือเขาเก่งแล้วนะทุกคน แต่งหน้าทำผมขนาดเนี้ย กินแต่ผักค่ะเนี่ย เป็นเห็ด อะไรก็ไม่รู้ อ๋อเป็นเห็ดกับซุกินี่เขาทำแบบบาร์บีคิว
I'm so satisfied.
เป่าผมด้วยนะได้เลยครับ อยากเป่าผมมากอยากกลับโรงแรมอ่ะ ใครที่บอกว่าวันนี้ล้นไปหรืออะไรไปอย่างเงี้ยไม่เป็นไรนะคะทุกคน เอาใหม่ เอาใหม่
And look, we're matching Thailand.
อืม ไม่รู้สึกเชื่อเลย
We're matching. Stunning.
You too, huh?
Come see. This yours?
No, ไม่มีเหรอ อย่าลืมกินนานะไม่กิน ไม่ป่วย นี่แข็งแรง โปรดเชื่อฉันอย่าหันไปเชื่อใคร กินดักไม่ดัก มันไม่ป่วยหรอกปะโถ เชื่อเหอะ นี่แข็งแรง ไม่กิน ไม่กินไม่ป่วย สวยค่ะขอบคุณครับ กินอะไร กินสลัด ยังไม่ได้ไปดูผลงานตัวเองเลยอะ อร่อย เพลงตอนเดินถูกใจไหมถูกใจมาก โคตรดีใจเลยรู้ปะ ดีใจมากอะตอนที่เห็นอะแบบเอ้ยตอนที่ได้ยินแบบอ้ายสองคุก มันเหมือนเราได้ มันความรู้สึกเหมือนแบบ เขาเป็นผัวเรา แล้วเราก็มาประกวดเราเป็นนางงาม เสร็จแล้วกองประกวดก็ใช้เพลงผัวของเราในการเปิดให้เราเดินมันเป็นอารมณ์นั้นเลยอะ คือแบบอยากถ่าย story แล้วแบบแท็กไปแบบที่รักเขา ที่นี่เขาเปิดเพลงของเธอให้เราเต้นด้วยอะไรอย่างเงี้ย feel นั้นเลยอะ อารมณ์แบบนั้นไม่ต้องขำค่ะมันคือเรื่องจริง
Oh, you want to take some more water?
มันอิ่มความสุข
Mmm.
Qué rico.
¿Qué hay?
วันนี้เดินดีมาก รู้นะคะว่าล้น แต่เดี๋ยวเจอกัน ไม่ใช่แค่ทุกคนลุ้นค่ะ ตัวนางงามเองก็ลุ้นที่จะแตกเลยแหละ วันนี้หนังตาสวยไหม มันแต่งตาสวยมาก หัดแกะเลยจบ พี่อุ้มสู้ๆขอบคุณค่ะสู้เหมือนกัน เครื่องหาติดทนปะคือเป็นคนหน้าหนังหน้าแบบดูดเครื่องสำอางเหลือเกินอ่ะนึกออกปะ Thank you, Susan. Thank you for your gift. I help. จำเอิญ ไม่กิน ทำไมต้องกินยา ทำไมไม่ให้ยามันกินเราเข้าไป ไม่กินหรอก ไม่ใช่เรื่อง ที่สุดของหัวใจขอดูใจหน่อย
Now what do we have? Everything.
How do you eat this?
เดี๋ยวตำนานกิฟเขียวมาอีก
Mm-hmm. You cut it like this?
ฟู
A little bit?
เดี๋ยวไม่สบายนะไม่ เอา
And you go like that?
ก็มันยังสบายดีอยู่
Okay.
อุ้ยมันก็เป็นสวยอีกแบบนึงอยู่นะ ก็เป็นสวยอีกแบบแบบใด
You eat it? But don't eat this.
ขอบคุณค่ะ
No sé si se lo va a meter entero.
ขอบคุณนะคะ อุ้ยทุเรศอะเอาขับเหมือนเดิม <laughs> อุบาทมาก ขอบคุณค่ะ
Do you know how it's called?
ตอนเดินเกือบล้ม ใช่ มันเกือบล้ม
I forgot.
feel แบบเกือบลื่นแต่ยืน ทัน
It's not jackfruit? No.
สิงโตปะ ตอนนั้นอุทานว่าอะไรพูดได้ปะ <laughs> พูดได้ปะล่ะ
Nonsense.
ตอนนั้นก็แบบในใจคือแบบ ปังมาก โอ้ยอิ่มอ่ะเธอ พูดได้ไม่เอา ไม่ใช่เลี่ย เป็นอวัยวะอวัยวะหนึ่งเบฟครับครับ Thank you ขอบคุณค่ะ Thank you ซูซานอิ่มไหมอิ่มมาก ท้องจะแตกแล้ว ดีฟู พอจะทราบว่าอะไร ของขวัญน่ารักเกิน ใช่ น่ารักมาก อุ้ยขอบคุณสำหรับ1 ล้านใจค่ะ พูดใต้หน่อยครับ เธอ ฉันไม่ใช่เป็นคนใต้นะทำไมพูดอย่างนี้ ฉันไม่ใช่คนใต้นั่น ฉันเป็นคนไทย แต่พี่กรีดตอนหนูลื่น หนูก็อยากกรีดค่ะ แต่หนูไม่รู้ว่ากล้องมันจะจับอะไรยังไง ทุกคนแล้วพอเหมือนเปลี่ยนมุมกล้องแบบ แต่ไม่เป็นไรเชิด
Excuse me, I find Mix Malaysia.
คุณเห็นบรรณาธิการของฉันไหม
She must be
ฉันเหมือนคนอยู่ในมหาวิทยาลัยหรือ
having such a hard time, right?
ให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่
Malaysia. But she's been having such a hard time because she's vegetarian.
เต็ม 10เหรอ
Yeah.
เต็ม10เห รอ
And everywhere we go.
8ละกัน กินยาได้นะไม่
Hmm. Okay.
หันทำไมอ่ะหันข้าง
Today, oh, sorry.
สวยมากนะดื้อนะเราไม่ได้ดื้อ มีเพื่อนหลายคนร้องไห้ตอนแรกอุ้มเข้าห้องน้ำอยู่อุ้มได้ยินเพื่อนร้องไห้ก็เลยเดินออกไปก็เลยถามว่าเป็นอะไรนางก็บอกว่านางล้ม แล้วบอกว่าจะร้องทำไม มันไม่ใช่ความผิดของเราเลยล้มได้ไม่เห็นเป็นไรเลยแล้วก็บอกนางว่า เดี๋ยวอุ้มออกไปเดินอุ้มอาจจะล้มก็ได้อุ้มอาจจะลื่นก็ได้สรุปลื่นจริง สรุปลื่นจริง คือมีการล้มแรงมากใช่ใช่ ตาเวฟดื้อไม่ได้ดื้อสงสารนางใช่สงสารเพื่อนมากอ่ะ ตื่นเต้นไหมตอนที่เดินเหรอคะตื่นมันเป็นแบบ แอบหัวหลกนิดนึง ดีนะไม่ล้มแค่ลื่นใช่เป็นกำลังใจให้คุณนะคะขอบคุณนะคะ กินยาไหม อันตรายมากนะใช่แล้ว อันตรายมากแต่เราทุกคนผ่านมาได้แล้ว ล้มหลายคนเลยใช่ พูดแต่วันนี้แต่งหน้าสวยนะเนี่ย อุ้มอย่าจับผมบ่อยนะได้เลยค่ะเพราะว่ารอบวันที่14กะว่าจะไอ้นี่ไง โกนหัว
Pues yo sé que el cranberry me hace falta una copa de vino.
เบฟครับครับ กินยาไปบ้างแม่แล้วถ้านี่ไม่ป่วยล่ะเท่ากับกินฟรีอะดิ แต่ว่า step วันที่14จะไม่ใช่รูปผมจะเป็นรูปกะโหลกเลยแบบ แล้วก็แบบ ทุกคนวันนี้อุ้มตีฟาร่าแล้วเว้ยคือฟาร่ามาแล้วอะ แต่แค่เปิดประตูออกไป คือลมพัดจนฟาร่ากลายเป็นไตตรงแสกกลาง นะเราก็เลยเอาออยลูบหัวมันซะเลย หนุ่มเบื้องช่วยหยุด ออกแนวเถอะรวบหางม้า ไม่เอา ผมเปียกเลยดีใช่แล้วก็เนี่ย แล้วตอนที่รอถ่ายรูปอะสารแนลงไปเล่นน้ำ <laughs> คนเดียวด้วยพี่แวนไล่ขึ้นมาแทบไม่ทัน <laughs> ก็มันร้อนนี่นา วันนี้สวยมากขอบคุณค่ะตายอย่าห หลุดกล้องนั้น ทุกคนวันเนี้ย ไม่อยากให้ใครไม่อยากให้มีใครโดนติเลยนะ อะไรก็ตามแต่ นางงามทุกคนที่อยู่ที่นี่ไม่ควรมีใครโดนติสักคน จำเอาไว้นะคะ อันนี้ขอบอกไว้ก่อนเลย อย่าหาติใครก็ตามนะคะที่
What happened?
Oh no, nothing. I was just watching myself in a video.
เป็นผู้เข้าประกวด Miss Grand International
You like
Yeah, and when I did two turns, you hear him saying
2023 ไม่มีใคร ควรจะโดนติเลยสักคนเดียว นะคะ
<laughs> Let me see.
อยากให้ทุกคนฟังคำที่อุ้มพูดเอาไว้ให้ดี นะต่อให้เขาจะล้มต่อให้ตาเขาจะไม่โฟกัสกล้องต่อให้เขาจะเดินเข่างอต่อให้เขาเดินไม่เข้าจังหวะต่อให้เขาก้าวสั้น
My coach had told me to do that.
ต่อให้เขา อะไรก็ตามอ่ะ
And did you do?
No. <laughs> I didn't even do one.
อย่าไปดุเขา
Oh, you
อย่าไปดุเขาอย่าไปดุใคร อย่าติ
No, I finished the whole thing.
ใครสักคนนะคะที่วันนี้เขาเดินอยู่
I I mean, the turns were okay, but it was like no anything on that.
on stage
Yeah.
But I mean, you have revenge, so
ห้ามนะบอก เลย คนที่ติ คนที่ว่าคนอื่นที่เขากำลัง
you'll be back stronger.
โชว์สปิริตของตัวเองในวันนี้
Where did you learn?
คุณต้องกลับไปคิด ใหม่แล้วนะรู้ไหมคะ
I only had a class in 2019,
No?
and after that I did it myself.
ห้ามนะ ถ้าเป็นแฟนคลับอุ้มถ้า เป็นลูกคุณหนู
You're a dancer as well, right?
นะ
Yeah, I gym
หรือใครก็ตามที่กำลัง support อุ้มอยู่ห้าม
It's quite.
หรืออย่าไป ว่าใคร
You have to do a lot of,
เลย เขาเก่งกัน มากเลยจริงๆที่วันนี้เขากล้าที่จะเดิน
and you have
Yeah.
ออกไปตรงนั้น
kind of the same.
ทุกคนเก่งมากทุกคนเก่ง มาก
And I did gymnastics
ทุกคน ควรได้กำลังใจด้วยซ้
since I was like 3 years old. So
So it's like in you.
ำลื่นตื่นเต้นไหม แอบตื่นเต้น
Yeah, you have a nice box.
ไม่เคยเล่นสเก็ตน้ำแข็งอะมันเป็นความรู้สึกแบบนั้นเลยอะคือเราสามารถยืนเฉยๆแล้วก็
I'm gonna grab a little bit.
ให้ใครเราดึงไปได้เลยอะคือยืนเฉยๆก็แบบ สงสารโดมินิกันใช่สงสารทุกคนเลยสงสารคนจัดงานด้วยนะคะ เรื่องของฝนฟ้าอากาศอะมันเรา control ไม่ได้อยู่แล้ว เนาะ ละไว้ในฐานที่เข้าใจแล้วเดี๋ยวก็เจอกันใหม่โอเคไหม พี่อุ้มลูกเยอะ ทำไมอ่ะ สีลิปสับใหม่ละเบ สวยปะทาไม่รู้กี่สีเนี่ย บนปากนี้เจอเลยพื้นลื่นแต่เบฟเอาอยู่ที่จริงก็ไม่อยู่หรอกนะคะทุกคนก็มาช่วยกันหิ้วออกไปอยู่ พี่นัดไปเชียร์พี่อุ้มใช่ดีใจมาก
A lot of meat, so going off meat was easy for me.
พื้นลื่น เก่งมาก โอ๊ยชุดเจ็บแหละไม่โอเคแหละ
Now I'm eating more meat than what I did before.
วันเกิดแฟน จริง ทุกคนเดี๋ยวดิฉันจะต้องไปทำภารกิจ อะไรสักอย่างต่อแล้ว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจ แล้วก็ ขอบคุณมากๆที่คอยติดตามตื่นเต้นมากๆ รอบนี้ไม่เป็นไรปล่อยทิ้งไป ถ้าอันไหนสวยก็ตัดเอาไปทำคลิปได้ อันไหนแบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กหม่ำตัดทิ้งก็ได้ นะคะผมงั้นเดี๋ยวเรามาคุยกันใหม่นะ ขอบคุณที่คอยติดตามนะคะอู้ น่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะ สู้ๆนะเจ้าขนมเบื้อง อะไรนะ อ่านไม่ทันเลยอ่ะ อ่านไม่ทันอ่ะ รักนะรักทุกคนมากๆ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับ โปรเจกต์ที่ไปขึ้นที่สาทรให้ใครไปแล้วก็ถ่ายแท็กมาด้วยนะคะ รักที่สุดเลยจุ๊บ
They don't do anything half-heartedly, this
ๆไปแหละ